PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอย้อนรอยนักเตะเอซี มิลาน ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2007 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2007 เป็นการพบเจอกันอีกครั้งระหว่างเอซี มิลานกับลิเวอร์พูลหลังเมื่อ 2 ปีก่อน เป็นทางฝั่งทีมหงส์แดง เอาชนะจากการดวลลูกจุดโทษ ส่วนผลการแข่งขันในเกมนัดชิงชนะเลิศ UCL ในปี 2007 เป็นทางฝั่งปีศาจแดงดำ เอาชนะได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-1 โดยออกนำไปก่อนถึง 2 ประตูจากฟิลิปโป อินซากีก่อนที่เดิร์กเขากองหน้าของลิเวอร์พูลจะมาตีไข่แตกในนาที 89 แต่ก็ไม่ทันเวลา เอซี มิลานคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 มาครองได้สำเร็จ ซึ่งนั่นถือเป็นครั้งล่าสุดของเอซี มิลานที่คว้าถ้วยแชมป์ใบนี้ และสำหรับในคลิปนี้ เราจะพาไปย้อนชมขุนพลทัพปีศาจแดงดำชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2007 ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้างเอซี มิลานมาในระบบ 4-4-1-1 เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูก็คือดีดา อดีตมือกาวชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 48 ปี ทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้กับเอซี มิลาน มาที่แผงกองหลังทั้ง 4 คนของมิลาน ไล่จากทางฝั่งแบ็คขวา เป็นมัสซิโม ออดโด ฟูลแบ็กชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 45 ปี เป็นผู้จัดการทีมปาโดวา สโมสรในอิตาลี อเล็กซานโดเนสตา อดีตกองหลังชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 46 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล โดยทีมล่าสุดที่ทำงาน ก็คือสโมสรโฟซิโนเน่ calcio ทีมในอิตาลี เปาโล มัลดินี ตำนานกองหลังชาวอิตาลีของมิลาน และเป็นกัปตันทีมในเกมคืนนั้น ปัจจุบันในวัย 53 ปี เป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคของเอซี มิลาน มาเลก แยนคูลอฟสกี้ แบ็กซ้ายชาวเช็ก ปัจจุบันในวัย 44 ปี เคยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรบานิกออสตาวา ทีมในเช็ก มาที่แผงแดนกลางทั้ง 4 คนของทีม เริ่มต้นที่เจนาโร กัตตูโซ ดาวเตะจอมบู๊ชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 44 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในตอนนี้ยังคงว่างงานอยู่ โดยทีมล่าสุดที่คุมทัพก็คือสโมสรนาโปลีอันเดีย ปีโล อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 42 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอลเช่นกัน แต่ในเวลานี้ยังคงว่างงานอยู่ โดยทีมล่าสุดที่คุมทัพก็คือสโมสรยูเวนตุส มาซิโม อัมโบซินี มิดฟิลด์ชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 44 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดกับฟิออเรนติน่าเมื่อปี 2014 คาเรน ซีดอฟ อดีตกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย 46 ปี ยังคงว่างงานอยู่ในฐานะผู้จัดการทีม โดยทีมล่าสุดที่ทำงาน ก็คือการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติแคเมอรูน ในส่วนกองหน้าตัวต่ำของเอซี มิลาน ก็คือริคาโด กากา ดาวเตะชาวบราซิล ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนั้น ปัจจุบันในวัย 40 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดกับออร์แลนโดซิตี้เมื่อปี 2017 ในส่วนกองหน้าตัวเป้าก็คือฟิลิปโป อินซากี หัวหอกชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 48 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านเกี่ยวกับผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ยังคงว่างงานอยู่ โดยทีมล่าสุดที่ทำงานก็คือสโมสรเบสชา ทีมในอิตาลี มาที่กลุ่มตัวสำรองของทีมในเกมคืนนั้น เริ่มต้นด้วยเซลโกคาลัก อดีตนายด่านชาวออสเตรเลีย ปัจจุบันในวัย 49 ปี เป็นผู้จัดการทีมอูราเนียบัสโคโวดา ทีมในโครเอเชีย คาฟู อดีตแบ็กจอมบุกชาวแซมบ้า ปัจจุบันในวัย 51 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชทีมฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี 2009 คาค่า คาลัสเซ่ กองหลังชาวจอร์เจีย ปัจจุบันในวัย 44 ปี ผันตัวเองมาลงเล่นการเมือง จูเซปเป้ ฟาวอลี แบ็กซ้ายชาว Italia ปัจจุบันในวัย 50 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชทีมฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี 2010 แซจินโย ดาวเตะชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 50 ปี เคยทำงานเป็นแมวมองและผู้ช่วยผู้จัดการทีม แต่ในเวลานี้ยังคงว่างงานอยู่ คริสเตียน บ็อกคี มิดฟิลด์ชาว Italia ปัจจุบันในวัย 46 ปี ทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล โดยสโมสรล่าสุดที่ทำงาน คือการเป็นผู้จัดการทีมวิเชนซา สโมสรใน Italia อัลเบโต จิลาดิโน กองหน้าชาว Italia ปัจจุบันในวัย 39 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ยังคงว่างงานอยู่ โดยทีมล่าสุดที่คุมทัพก็คือสโมสรเอเซียนเซียนา ในส่วนผู้จัดการทีมของเอซี มิลาน ก็คือคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือมากประสบการณ์ชาว Italia ปัจจุบันในวัย 62 ปี เป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริด ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ